นางเอกดังเคลียร์ชัด หลังโดนโยงอักษรย่อ ป้าเอเมลเอเฉดาราสร้างภาพ จากกรณีของป้าเอเมล ดาวพระศุกร์หรือรุ่งการดา เบญจมาภรณ์ที่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตส่วนตัวพร้อมทั้งเปิดใจถึงดาราที่ช่วยเหลือป้ามาตลอดคือ อั้น พัชราภา และบุ๋ม ปนัดดา ซึ่งป้าเอเมลได้เผยอีกว่า มีดาราบางคนไม่ขอออกชื่อ ออกสื่อว่าจะดูเอเลป้าตลอดชีวิตซึ่งก็ไม่ได้มาดูเอเลอะไรป้าเลย เขาออกสื่ออยู่เรื่อย คนก็เข้าไปชมสวยแล้วยังใจดี ขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาท หลังจากที่ประเด็นของป้าเอเมลถูกเผยแพร่ออกไป เต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์อักษรย่อว่า ยจ ร ม ม ม จ ล่าสุดวันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 ยุ้ย จิรนันท์ มโนแจ่ม ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ว่า ยุ้ยไม่เคยพูดว่าจะช่วยเหลือป้าเอเมลตลอดชีวิต ไม่เคยเอาชื่อป้าเอเมลไปออกสื่อเพื่อเอาหน้าหรือทำให้ตัวเองโด่งดัง แต่มีช่วงหนึ่ง คนส่งข้อความมาว่า ต้าแมวเดือดร้อน ป่วย ไม่มีเงิน ส่งรูปข่าวป้ามาให้ยุ้ยช่วยลง เพราะเห็นเคยเล่นละครด้วยกัน ยุ้ยลงไอจีเพราะอยากช่วยเหลือนักแสดงที่เคยร่วมงานกัน พอลงไอจีปุ๊บต่อ ก็มีกระแสข่าวมากมายว่า ยุ้ยเคยออกมาพูดว่าจะดูแลโทอาแมวตลอดชีวิต ซึ่งยุ้ยไม่เคยพูด ยุ้ยขอโทษถ้าอยากเป็นกระบอกเสียงจริงๆ